มาใหม่อีก2คันครับผมสายคูโบต้าไม่ควรพลาดครับผมนี่เก่าญี่ปุ่นไม่เคยผ่านการใช้งานในเมืองไทยนะครับผม คันแรกนี่จะเป็น 1501 ครับเครื่องยนต์2สูบนะครับ คันที่2นี่จะเป็น 2201 ครับเครื่องยนต์3สูบนะครับ นี่เลยครับสภาพอย่างนี้นะครับรถราคาไม่เกินแสนครับ2คันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวบอกราคาเลยครับคันนี้อยู่ที่ 89,000 บาทนะครับ 89,000 บาทครับ 1501 เครื่องยนต์2สูบนะครับ คันโน้นอยู่ 95,000 บาทครับ 95,000 บาทนะครับผม เครื่องยนต์3สูบครับ22แรงม้าครับ2เพลาทั้งคู่นะครับผมไม่เคยผ่านการใช้งานในเมืองไทยครับ นี่เลย สภาพอย่างนี้นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ เครื่องยนต์นุ่มๆแบบนี้เลยครับ นี่รถเราเพิ่งเอามาครับยังไม่ได้เช็คอะไรนะครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพตอนเอามาก่อนนะครับผม สภาพก็ประมาณนี้เลยครับ สภาพประมาณนี้นะครับผม ยางดีทั้งคู่ครับยางดีทั้งคู่ยางดีทั้งสองคันเลยนะครับผม นี่ครับเครื่อง3สูบ เดิมๆ จากญี่ปุ่นนี่เครื่อง2สูบครับ นี่สภาพเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นอย่างนี้เลยเดี๋ยวท่อยางนี่เราเปลี่ยนให้ใหม่ครับท่อยางเนี่ยเปลี่ยนใหม่ นี่ยังไม่ได้เช็คครับให้ดูสภาพมาจากญี่ปุ่นก่อนนะครับผม สภาพประมาณนี้เลยนะครับ รถราคาไม่แพงครับรถไม่เกินแสนครับ นี่เก่าญี่ปุ่นแท้ครับไม่เคยผ่านการใช้งานในเมืองไทยนะครับผม ราคาไม่แรงครับ 89,000 กับ 95,000 ครับผม นี่ 89,000 บาทนะครับ1501 95,000 2201นะครับผม รอๆอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการล้างเช็คอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บงานนะครับ เดี๋ยวเราเช็คให้อีกทีครับราคานี้เลยนะครับผม ไม่ไกลส่งฟรีครับ สนใจมาดูรถจริงได้ที่บ้านเขาสำยอดอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีครับ เบอร์โทรติดต่อกับ 0814936871 0630233690 ครับผม เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับผม ก็อยู่ไกลก็วิดีโอคอลดูได้นะครับผม วิดีโอคอลดูทุกจุดได้ครับ หรือว่าจะมาทดลองขับได้ครับผม ตัวนี้ราคานี้ตัวเปล่านะครับผมถ้าเอาอุปกรณ์ก็มีเพิ่มขึ้นมาครับมีหางตัดหญ้านะครับหางตัดหญ้าแล้วก็มีนะครับของใหม่นะครับ เราจะเน้นเป็นของใหม่หมดนะครับอุปกรณ์ ใบดันหน้าอะไรเนี่ยเราจะติดตั้งเป็นของใหม่นะครับเราไม่มีของมือสองครับ เราเน้นเป็นของใหม่อย่างเดียวครับ นี่เลยครับผมสภาพประมาณนี้เลยนะครับผมราคาไม่แพงครับ เก่าญี่ปุ่นแท้ไม่เคยผ่านการใช้งานในเมืองไทยนะครับผม ฝากด้วยนะครับผมโชติรถรถไถมือสองครับสวัสดีครับ